เนี่ย
มา มากินข้าวที่วัดทุกคน
นั่งเรื่องอะไรมาแต่ว่า จะใจเกียบใจต้อมมันไม่ใช่หรอยนี่
กินดีๆ หรอ
กินได้น้อย
เอายืนกินนะ กินได้หลาย เออ เอาตามที่สะดวกที่สบายใจ
ไม่ไปนั่งอะไรยัง
มา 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 กินข้าวที่วัด
การนี้ก็จะได้
แล่นเลย แล่นเลยมื้อนี้ แล่นเลย พนักงานแล่นเลย
ที่ได้ข้าวสวยมา ได้เม็ดมานะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ยอดจัง
สามัคคีคือพัง สามัคคีคือ
บางคนนึ่งไม่ถูก
ก็ทำไม่เป็นเลย ไม่เข้าใจเลย อันนี้เขาลวกน้ำร้อนก่อน
ไอ้นี่แกเล่นไม่แช่เลยอ่ะ
อันนี้ไม่ ลวกน้ำร้อนก่อน ถึงกะใส่เกลือแช่
เดียว
ลวกน้ำร้อนสัก 2-3 นาที ถึงคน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  ถึงก็เอามาแช่น้ำเปล่า ถึงก็ใส่เกลือ ถึงทีนี้ก็มานึ่ง
ยัดไปไอ้อันเลยนะ
มันแคบเลย มันแคบเลย
แคบมากกว่าเลยอ่ะ มันโดนๆ มันได้
เออ มันกินหรอยเลย มันกินหรอยเลย ถ้าว่าเย็นมันกินไม่หรอยเลย
กินไม่ได้
บักมี่สุกก็มีบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีซุแนวเอาโลด
น่าจะเหนื่อย
พนักงานสาวๆ บ้านวังกุ่มมาช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ มาเฮ็ดต้นสอยดาวอยู่วัด ข่อยมีหน้าที่เฮ็ดกับข้าวมาส่งเพิ่นมื้อนี้ หิว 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 กิน กินแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง
ยืนดีว่า ยืนกินได้ไหม
ยืนกินได้มัด เอากิน กิน หรอยไม่หรอยห้ามตินะ ถ้าว่าติไม่ทำให้กินแล้ว
อร่อยมาก
เอาคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวมาให้หมู่เพิ่นกิน
ก็ตั้งกินนะ